อุ้ยอะไรเนี่ยมีแต่คนเก่งเลยเหรอ ไม่ฉันขอไม่เอาดีกว่าฉันหนีไปดีกว่าอุ้ยไม่อยู่แล้วนะกลัวอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เอ้
ฉันขอโทษใจได้
ย ไปไกลเลยซะ
อุ้ยโอ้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 ยอมแล้วฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วอุ้ยฉันไม่สู้คนฉันยอมแล้วฉันไม่สู้นะอุ้ยถอยไปดีกว่าไม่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 ฉันยอมแล้วโอเคโอเคฉันไม่หนีก็ได้เดี๋ยวฉันจะโชว์ความเก่งให้ดูอันดับแรกหลบหลังต้นไม้ไม่มีใครเห็นหรอกเฮ้ยอะไรหลบหลังต้นไม้ฮะ คิดว่าฉันมองไม่เห็นเหรอเฮ้ยเจ้าโง่เอ้ยนี่ไง โอ้ยโอ้ยไม่ไม่โอ้ย
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยดูดูฉัน ปล่อยใหญ่ชิบ ชิบ
ชิบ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 
แล้วก็
โอ้ยช่วยฉันด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชิบตา เป็นยังไงอ่ะ เก่งมากเดี๋ยวฉันไปบ้าง ว้าว นี่ไง ฮ่าฮ่ากำลังถือ ที เอ็น ที อยู่เลย เอ็มเอ เดี๋ยวฉันบ้างชิบเออลงไปใต้ดินแล้วก็ปล่อยมันออกไป
โอ้ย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 
อืมเก่งมากเจ้าคนแหลมเดี๋ยวเจอฉันเคยดูนะ ฮึบฮึบ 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 ไม่อยู่นี่โอ้ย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 
อะไรอืมอืมเป็นไรฮะอืมอืมเป็นไร
ไปเลยเจ้าแดงแกไปตาแกแล้วเจ้าแดง
อืมเจ้าแดงแกโชว์ออกมาเลยอุ้ยทำไงดีเนี่ยอุ้ยเงินย่องย่องไปแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าแมงมุมบ้า
เฮ้เฮ้เก่งมากเจ้าแมงมุม
โอ้ยไม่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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย
เฮ้ยโอเคเก็บเข้าที่ไปเข้าห้องเรียนกันได้แล้วเดี๋ยวครูจะให้คะแนนอ้าวมานักเรียนเดี๋ยวครูจะให้คะแนนนี่ผลคะแนนใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ดูกันเอาเองแล้วกันนะ อุ้ยฉันดูด้วยหน่อยของฉันดูหน่อยของฉันขอดูหน่อยอืมเจ้าแดงอ่ะหืม ทำไมทำไมฉันตกลำดับอยู่คนที่สุดท้ายเนี่ยอุ้ย อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าที่เด็กๆต่อไปวิชาพละศึกษาการวิ่งเร็วไปทุกคนปฏิบัติไป วิ่ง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 
เฮ้ยแกจะไปไหน นี่ไง
โอ้ยโอ้โหจะซอมบี้โอ้ยแกโอ้ยแกอย่าแกล้งฉันสิจะซอมบี้โอ้ยนี่นายเป็นไรไหมเดี๋ยวฉันช่วยมา ฉันช่วยฉันช่วยจริงๆอะฉันช่วยไปไกลๆ
เจ้าแดงมันอยู่ด้านหลังเราแล้ว
อุ้ยอุ้ยอ้าวต่อไปเป็นการกระโดดไกล ชึบ ชึบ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 ฮึบปุ๊บโอ้ยไม่ฉันโดนแกล้งอีกแล้วต่อไปวิชาว่ายน้ำไปกันเลยไปไปว่ายน้ำไป
นี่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 แกเดินฉันแน่เฮ้เฮ้เฮ
อุ้ยไม่ไม่ไม่โอ้โหเจ้าบ้าเอ้ย
้ จะแดง
ต่อไปวิชาทำอาหารไปกันเลยชุบชุบชุบฉันทำเสร็จก่อนใครแน่นอนนี่อร่อยแน่ชุบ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 
ไหนเจ้าแดงฉันขอดูหน่อยนี่ไงฮ่าฮ่าอร่อยแน่นอนคราวนี้
อุ้ยไม่นะอ้าวทุกคนคะแนนมาแล้วดูกันได้เลยใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆเพื่อติดตาม
เฮ้ยเจ้าแดงอยู่ลำดับที่
อี พี ใหม่ Let's go.